เกษตรกรมือใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อัตราการงอกเมล็ดพวกนี้สูงมากนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม อู้ใหญ่โต อู้สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวตัด
เคลจะเป็น superfood นะครับ สารอาหารสูงที่สุดในโลกครับ
โอ้ย เรามาเก็บผักกัน เก็บใหม่อีกหัวหนึ่ง Princess Vlog อี พี นี้พาทุกคนมาฝึกเป็นเกษตรกรที่ DiStar Fresh Farm ผักระดับ Medical Grade ใหญ่สุดในไทย สร้างโดยคนไทยดีจนต่างชาติต้องมาดูงาน สำหรับภารกิจฝึกเป็นเกษตรกรในวันนี้จะพามาเป็นเกษตรกรปลูกผัก แต่เป็นการปลูกผักในห้องปลอดเชื้อ เพื่อให้ผักที่ปลอดภัยและมีคุณค่าทางสารอาหารสูง จะปลูกอะไรก็ได้ แถมปลูกได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย เข้ามาภายในโรงเรือนเย็นมากเลย อารมณ์เหมือนอยู่ในตู้เย็นขนาดใหญ่ ที่นี่ปลูกผักในห้องแอร์ น้ำที่ใช้เลี้ยงผักก็เป็นเกรดน้ำดื่มโรงงาน ทำไมจึงต้องดูแลผักดีขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกัน วิธีการเข้าฟาร์ม เราต้องผ่านขบวนการป้องกันการปนเปื้อนก่อน โดยการสวมใส่ชุด พี พี อี ใส่หมวกคลุมผม และหน้ากากอนามัย สวมรองเท้าบูทและล้างมือให้สะอาด เมื่อทำทุกอย่างเสร็จก็เดินเข้าตู้ Air Shower เพื่อทำความสะอาดและขจัดฝุ่น รวมถึงแมลงที่อาจติดตามตัวสุดท้ายก็สวมถุงมือ เป็นอันเสร็จเข้าโรงเรือนได้ เข้ามาข้างในแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับคุณเชน เจ้าของฟาร์ม เดี๋ยวให้คุณเชนอธิบายวิธีการว่ากว่าจะเป็นผักหนึ่งต้นต้องทำยังไงบ้าง
ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเวิร์กช็อปกันนะครับ ก็ในการปลูกผักระดับ medical grade นะครับ สิ่งที่สำคัญคือวัสดุปลูกนะครับ เราจะเลี่ยงการใช้ดินนะครับ เพราะดินเนี่ยจะมีแบคทีเรียเยอะนะครับ แล้วก็มีศัตรูพืชเยอะพอสมควรนะครับ เราเลยเลือกใช้เป็นเพอร์ไลท์และ vermiculite นะครับ อัตราส่วนเพอร์ไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ครับ และ vermiculite จะอยู่ที่ หนึ่งนะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราจะทำการกรอกนะครับ วัสดุปลูกเข้าไปในถาดปลูกครับ ตัก แล้วเราสามารถเทไปบนถาดได้เลยนะครับ เทตรงกลางได้เลยนะครับ
เพราะนั้นเป็น chemical ใช่ไหม
เป็นหินภูเขาไฟครับ
แล้วเอาจากภูเขาไฟที่ไหนอะคะ
หินภูเขาไฟพวกนี้เป็น import ครับ นำเข้ามาครับ
อ๋ออ๋อ
สาเหตุที่เราเลือกใช้วัสดุปลูกเป็นเพอร์ไลท์และ vermiculite นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวพืชเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะไม่ถือว่าเป็นขยะพลาสติกครับ
อ๋อ
จะไม่เหมือนฟองน้ำ ก็สามารถเอาไปทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่อได้ครับ ถัดไปจะเป็นขบวนการเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งเมล็ดที่เราใช้วันนี้นะครับ จะเป็นเมล็ด butterhead ครับ และเมล็ดพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเมล็ดเคลือบนะครับ ใช้ คีมนะครับหนีบเมล็ด
หนึ่งเม็ดเหรอคะ
หนึ่งเมล็ดครับ
ทีละเม็ดนะ
ทีละเม็ดครับ แล้วก็ลงไปกลางหลุมเลยครับ แล้วก็ปล่อยได้เลย จะเป็นการหย่อนหลุมละเม็ดครับ
หนึ่งบุ้งละหนึ่ง
หลุมละหนึ่งครับ อัตราการงอกเมล็ดพวกนี้สูงมากนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ บางชนิดก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความหมายก็คือตอนเราเพาะขึ้นเกือบทุกหลุมใช่ครับ
ขึ้นมา
ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการพรมน้ำ reverse osmosis นะครับ น้ำ อาร์ โอ บนถาดนะครับ
น้ำสะอาดมาก
ใช่ครับ น้ำที่ทางฟาร์มใช้นะครับ น้ำ reverse osmosis ก็จะเปรียบเสมือนน้ำดื่มเลยนะครับ ความสะอาด
ใช้น้ำขวดได้ใช่ไหมคะน้ำขวด
ใช่ครับใช้น้ำขวดก็ได้ครับ ในการเกษตรแบบ plant factory นะครับ หรือโรงเรือนแนวตั้งจะใช้น้ำน้อยมากครับ
อ๋อเหรอคะ
เทียบเท่ากับปริมาณผลผลิตเท่ากันในการเกษตรดั้งเดิมเนี่ย เราประหยัดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มีการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็พรมน้ำเรียบร้อยครับ ก็จะมีการโยกย้ายถาดปลูกนะครับ ไปลงในในรางอนุบาล
อ๋อ จะไปแพลน
เราก็จะมีการใช้รถเข็นนะครับ เข็นต้นกล้าถาดปลูกนะครับ เข้ามาในโรงเรือน เดี๋ยวเราไปรางอนุบาลกันนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ
ตรงนี้
รางนี้ครับครับผมวิธีการวางนะครับ จับซ้ายขวาให้ตึงนะครับ แล้วก็วางบนผิวน้ำได้เลยครับโอเคครับผม โอเควางได้เลยครับ เดี๋ยวผมถือให้ใกล้ๆโอเค
โอเคหลังจากนำไปวางที่รางอนุบาลแล้วขั้นต่อไปเราต้องทำยังไงต่อ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ สิบห้า วันนะครับ พอปลูกครบ สิบห้า วันนะครับ เราก็จะมีการตัดถ้วยเนี่ยครับ ย้ายทีละต้น
โอ้
ไปเป็นหลุมทำใบครับ แสงที่พืชชอบก็จะเหมาะสำหรับช่วงอนุบาลครับ
วันนี้ไฟ ยู วี เหรอคะ
เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ
อ๋ออ๋อ
พืชแต่ละชนิดจะชอบแสงไม่เหมือนกัน ซึ่ง topic นี้เนี่ยครับ ได้วิจัยกันมาเข้าปีที่เก้าแล้วครับ ว่าพืชชนิดไหนชอบหลอดไฟแบบไหน
ชอบแสงแบบไหน
ใช่ครับ พอพืชครบอายุ สิบห้า วันในรางอนุบาลนะครับ เราก็จะมีการตัดถาดปลูกนะครับ ทีละถ้วยเลยครับ สิบห้า วันแล้วเราจะมีการตัดถาดครับ เพราะว่าพืชมีขนาดที่เริ่มที่จะโตมากๆนะครับ แล้วเราก็ต้องแยกไปวางไว้ในหลุมทำใบนะครับ
นี่ไง นี่ไงตัดขึ้นมาแล้ว
เราจะมีการวางบนถ้วยนี้ครับ
อ๋อเราใส่ใหม่
ใช่ครับ โอเคครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นการตัดถ้วยแล้วก็มาวางในนี้
ตัดตัดทีละถ้วยทีละถ้วยมาวางไว้
เพื่อที่จะพร้อมโยกย้ายครับ
ขั้นตอนต่อไปเป็นไงบ้าง
ก็จะมีการไปวางบน
ไปวางไป
รางทำใบครับผม
อีกรังหนึ่งรัง
ใช่ครับ ในการโยกย้ายต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายสองชนิดนะครับ จะมี butterhead และ kale นะครับ ก็วิธีการโยกย้ายนะครับ สามารถที่จะหยิบถ้วย
หยิบถ้วยนี้มาวางทีละถ้วย
วางใส่หลุมได้เลย ใช่ครับ
ตรงไหนก็ได้เลย
วางตรงนี้ได้เลยครับ
นี่แน่
รางทำใบนะครับ ก็จะมีการเรียงเป็นฟันปลา เพื่อที่จะให้พืชเนี่ยมีพื้นที่ในการเจริญเติบโตนะครับ
อ๋อมาพันปลาแบบนี้
ใช่ครับ มันจะได้เบียดกันได้ครับ
อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็มานี่แล้วเราเสร็จแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ หลังจากมีการย้ายต้นกล้ามาในรางทำใบนะครับ พืชก็จะใช้เวลาเจริญเติบโตเนี่ยอีก สิบห้า วัน ก็จะพร้อมเก็บเกี่ยว เคลจะเป็น superfood นะครับ สารอาหารสูงที่สุดในโลกครับ
โอ้
จะเป็นตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ตัวนี้ครับที่เราเพาะย้ายต้นกล้าอยู่ใช่ครับ
ตัวนี้ อ๋อ
ซึ่งในการปลูกแบบโรงเรือนแนวตั้งนะครับ หรือ Plant Factory นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องปลูกพืชตามฤดูกาลหรือภูมิอากาศนะครับ อะไรที่สารอาหารสูงหรือมูลค่าสูงเนี่ย เราสามารถปลูกพืชชนิดนั้นได้ครับ
เอาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ วัสดุปลูกทั้งหมดนะครับ ที่น้ำและพืชสัมผัสในโรงเรือนจะเป็นวัสดุ food grade หมดเลยนะครับ
อ๋อไอ้ไอ้นี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ พลาสติกก็เป็น food grade ครับ แล้วก็ตัวชั้นปลูกก็เป็นอลูมิเนียมสแตนเลส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของโลหะหนักนะครับ หรือสิ่งที่ปนเปื้อนก็จะปลอดภัยมากๆครับ ชั้นนี้จะเป็นเคลหมดเลยครับ ปลูกชิดกันได้หมดเลย
อันนี้ผักอะไรคะ
อันนี้ Green Cos ครับ อันนี้ Butterhead
อ๋ออันนี้ butterhead
ครับ พืชเหล่านี้นะครับก็จะเป็นพืชที่ครบอายุ สามสิบ วันแล้วนะครับก็หลังจากย้ายมาจากรางอนุบาลเนี่ย
อ่าฮะ
จะเจริญเติบโตในรางทำใบอีก สิบห้า วัน
อืม
ก็จะพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ
อันนี้พอไหมอะคะเนี่ย
พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ วิธีการเก็บเกี่ยวนะครับ เราจะเป็นการยกต้นขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดตรงโคนต้นด้านล่างนะครับ ใช้กรรไกรตัดลงไปเลยนะครับ ตัดชึบก็จะได้พืชออกมาเป็นหัวเลยครับ
นี่
ใช่ครับ
เรามาเก็บผักกันอันนี้เก็บมาได้หนึ่งหัวแล้ว
โอเค
เก็บใหม่อีกหัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวถัดไปที่ครบอายุ สามสิบ วันก็จะเป็น Green Cos นะครับ
กิน
ตัวนี้ก็จะเป็นผักยอดนิยมเหมือนกันครับ
อ่า
ทานง่าย
นี่ ทานง่าย
วิธีการเก็บเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตัดตรงโคนต้นได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีสวิชชาร์ดให้ตัดต่อครับ เป็นก้านแดงนะครับ ตรงนี้เลยครับ
มันใหญ่นี่
ครับ
อันนี้ก็ทบเหรอ
ครับ
อันนี้มันเล็กๆ
ต้นนี้ครบครับ สวิชชาร์ดก็จะเป็น superfood นะครับ สารอาหารสูงสุดอันดับสามของโลกครับ
พูดพูดเหมือนกัน โอ้แล้วกินลงใบเหรอ
ใช่ครับ
กินใบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กินได้ทั้งใบทั้งก้านเลยครับจะเป็นตระกูลเดียวกับบีทรูทครับ
ใบทั้งก้านก็กิน อ๋อ
จะมี Green Batavia ด้วยนะครับ ที่เก็บเกี่ยวได้
การปลูกผักแบบนี้ข้อดีก็คือเราสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี เนื่องจากเป็นโรงเรือนรูปแบบปิด แถมยังประหยัดพื้นที่ เพราะเป็นการปลูกแนวตั้งทำให้ปลูกได้จำนวนที่มากขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีระบบการให้น้ำผักที่แม่นยำ แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้ด้วย การปลูกผักแบบนี้เป็นการเกษตรทางเลือกใหม่ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาขอศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี คุณเชน เจ้าของฟาร์ม พร้อมเปิดรับทุกคน วันนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวขอไปเก็บผักต่อก่อน บาย อู้ใหญ่โต อู้สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวตัดต่อ เอาอันนู้นดีกว่า กินเลย อร่อยดีแถมเป็น superfood ด้วย